สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นะคะ เวลานะคะ 4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ จะ 5 ทุ่มแล้วนะคะ เวลา 4 ทุ่ม 43 นะคะ วันนี้เราได้ปิดออเดอร์นะคะ ก็นำออเดอร์ผลไม้นะคะ ใส่ครุมาเลยนะคะ ควาญชิตก็จะนำมาป้อนให้กับสองสาว ขณะนี้สองสาวยังไม่นอนนะคะ ยังมองทางผลไม้อยู่เลยค่ะแม่ๆ จ๋า นี่นะคะ อันนี้ประกายแก้วนะคะ พ่อควาญต้องขออนุญาตเทผลไม้บนหญ้าเนาะ ให้เขาได้กินไปเรื่อยๆ ก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อควาญแม่ควาญก็ต้องเข้าไปพักผ่อนเหมือนกันนะคะ ส่วนอาหารคืนนี้ก็จะมีต้นสับปะรด ต้นหญ้าเนเปีย แล้วก็ได้ผลไม้เสริมด้วยนะคะ สองสาวยังไม่นอนนะคะแม่ๆ ตอนนี้ 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้ว เขาก็ยังมองทางรอคอยผลไม้นะคะ วันนี้ออเดอร์ของเราดึกมากๆ เลยนะคะ แต่ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยปิดออเดอร์วันนี้นะคะ ก็มีหลายท่านมากๆ เลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆ นะคะ ที่ช่วยเหลือเมตตาสมทบทุนอาหารน้องช้างนะคะ ป้อนผลไม้เข้ามาเสริมนะคะ ก่อนนอนให้น้องช้างวันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราไลฟ์กันมาตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะคะ 4 โมง ก็ผลไม้เหลืออยู่ตั้ง 100 ออเดอร์เลยนะคะ กับช้าง 10 เชือกนะคะ ก็เลยต้องมาสู้ต่อกันในค่ำคืนนี้นะคะ ก็อยู่กันยาวมาจนถึง 4 ทุ่มเกือบ 5 ทุ่มแล้วนะคะ ก็น้องช้างก็ยังไม่นอนนะคะ แต่ว่ามองไปดูเชือกอื่นๆ บางเชือกเขาก็นอนแล้วนะคะ นอนหลับแล้ว แต่ว่าสองสาวของเรายังไม่หลับเลยนะคะ ยังคงยังคิดถึง แล้วก็ยังมองทางพ่อควาญแม่ควาญที่จะเอาผลไม้มาให้นะคะ คุณแม่ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆ ออเดอร์เลยนะคะ ที่เมตตาเข้ามาวันนี้ เดี๋ยวพ่อควาญแม่ควาญก็จะเข้าไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะได้มาทำงานกันต่อเนาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแปลงหญ้าเอยนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องไปดูแลแปลงหญ้าด้วยเนาะนะคะ พรุ่งนี้อาจจะหยุด 1 วันนะคะ ไม่ได้มาเปิดไลฟ์กิจกรรมกันเนาะ จะเปิดวันเว้นวันนะคะ เพื่อที่เราจะเว้นวันเวลาว่างตรงนี้นะคะ ไปทำงานอย่างอื่นนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่มาขายผลไม้นะคะ ทุกๆ วันนะคะ จนบางทีก็ออเดอร์ก็เงียบเหงาประมาณนี้นะคะ ต้องอยู่กับการไลฟ์ทั้งวันเนาะ อาจจะไม่มีเวลานะคะ ไปดูแลอย่างอื่นเลยต้องมีวันหยุดบ้างไลฟ์บ้างนะคะ คุณแม่คะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ ช่วยเหลือกลุ่มช้างตกงานหนองอีคูนของเรานะคะ สำหรับคืนนี้ก็จะขออนุญาตนะคะ แม่ๆ เข้าไปนอนแล้วนะคะ พบเจอกันในไลฟ์หน้าคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ